สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินเล่าข่าวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 15 เดือนตุลาคม 2567 วันนี้มีข่าวเรื่องที่ทีมชาติอังกฤษสนใจที่จะให้เป๊ปกวาร์ดิโอลาให้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนต่อไป และเรายังมีข่าวสารอื่นๆนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกด้วย แต่ก่อนอื่นเรามาดูผลบอลที่ลงเล่นกันเมื่อวานนี้กันก่อน เมื่อวานนี้มีฟุตบอลระดับทีมชาติหลายคู่หลายรายการลงเล่นกันมากมาย เรามาเริ่มกันที่ฟุตบอลคิงคัพกัน ทีมชาติไทยชนะทีมชาติซีเรีย 2-1 คว้าแชมป์คิงคัพประจำปีนี้ได้สำเร็จ ข้ามมาดูฟุตบอลเนชั่นลีกกัน ทีมชาติเยอรมันชนะทีมชาติฮอลแลนด์ 1-0 ทีมชาติเบลเยียมแพ้คาบ้านต่อทีมชาติฝรั่งเศส 1-2 และทีมชาติอิตาลีชนะทีมชาติอิสราเอล 4-1 ส่วนผลบอลคู่อื่นๆ รายการอื่นๆ เพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆดูผลบอลจบแล้ว ผมก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า วันนี้เรามาเริ่มกันที่ข่าวของทีมอาร์เซนอลกันก่อน ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า กาเบรียล มาติเนลลี่นักเตะกองหลังทีมชาติบราซิลของทีมปืนใหญ่ ได้รับอาการบาดเจ็บน่อง จากการลงเล่นเกมทีมชาติ นักเตะจะต้องเข้าเครื่องสแกน MRI ในแคมป์ทีมชาติบราซิล เพื่อตรวจเช็คอาการบาดเจ็บอย่างละเอียดอีกครั้ง และทางสหพันธ์ฟุตบอลบราซิล ได้มีการแจ้งเรื่องนี้ให้กับทางทีมอาร์เซนอลได้ทราบเรียบร้อยแล้ว ข่าวต่อไปเป็นข่าวทีมปีศาจแดง ฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กได้รายงานว่า ทีมปีศาจแดงได้จับตาสถานการณ์ เลออน โกเรตกา และเลรอย ซาเน่สองนักเตะทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกันอยู่ เพื่อให้นักเตะได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมปีศาจแดงในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคม หรือตลาดซัมเมอร์หน้า ฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กยังได้บอกอีกว่า ในส่วนของทีม manchesterunited ถ้าจะมีการเลือกคว้านักเตะให้เข้ามาร่วมทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้ พวกเขาน่าจะเลือกคว้าตัว เลออน โกเรตกาให้เข้ามาร่วมทีมมากกว่า แต่ในส่วนตัวของโกเรตกาเขายังอยากอยู่กับทีมเสือใต้ต่อไป อย่างน้อยก็น่าจะอยู่ถึงช่วงซัมเมอร์หน้า สัญญาของเขาจะหมดลงในปี 2026 ที่จะถึงนี้ ในส่วนของเลรอย ซาเน่ปีกตัวเก่ง ฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กได้บอกว่า มีความเป็นไปได้เหมือนกัน ที่เลรอย ซาเน่จะต่อสัญญากับทีมเสือใต้ ถึงแม้ว่าการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ยังคงเงียบเชียบ แต่การเจรจาก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่ สัญญาของซาเน่จะหมดลงในปี 2025 ซึ่งในส่วนตัวของซาเน่นั้น ฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กได้บอกว่า ซาเน่ไม่มีความคิดที่จะย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้ และเขายังคงให้ความสำคัญ กับการต่อสัญญากับบาเยิร์นเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งอยู่เสมอ ข่าวต่อไปเป็นข่าวทีมชุดขาว ฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กได้รายงานว่า สโมสรเรอัลมาดริดทีมยักษ์ใหญ่ในลีกลาลีกาสเปนกำลังจับตาสถานการณ์เชเรมี่ ฟริมปงนักเตะริมเส้นฝั่งขวาทีมชาติฮอลแลนด์ อายุ 23 ปีของทีมเลเวอร์คูเซ่นกันอยู่ เพื่อต้องการคว้าตัวนักเตะให้ย้ายเข้ามาร่วมทีมชุดขาวในช่วงซัมเมอร์หน้า และทางทีมเลเวอร์คูเซ่นได้ทราบถึงเรื่องนี้แล้วด้วย ตอนนี้เชเรมี่ ฟริมปงมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 40 ล้านยูโร ฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กยังได้บอกอีกว่า ส่วนตัวของนักเตะไม่อยากย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวทีมชาติอังกฤษ สื่อเดอะไทม์ได้มีการรายงานว่า สมาคมฟุตบอลอังกฤษได้มีการตัดสินใจ ที่จะเข้าไปเจรจาอย่างเป็นทางการ กับทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมเรือใบสีฟ้า เพื่อให้เขาเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนใหม่แล้ว ทั้งนี้สัญญาการคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้จะหมดลงในปี 2025 และในตอนนี้ทางทีมเรือใบสีฟ้า ได้พยายามที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเจ้าตัวออกไปอีกอย่างน้อย1 ปี ทั้งนี้ในตอนนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลายังไม่มีการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น มีการคาดการณ์กันว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะมีการตัดสินใจอนาคตของเขาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ เป็นยังไงบ้างครับ กับข่าวที่เรานำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ